โอเค สวัสดีครับ จากคำขอเมื่อกี้ที่มามีคนบอกไว้ว่า อยากจะให้ Pea Pie นี่แหละครับ เล่น Five Nights at Freddy โชว์ดูใน ชมรม Five Nights at Freddy นะครับ ก็เลยจัดมาตามคำขอ แล้วก็ตอนนี้อยู่กับ Pea Pie แล้วก็พี่ออกนะครับ ตอนนี้พี่ออกเป็นตากล้องให้เรานะครับ ซึ่งถ้าเห็นตอนนี้ผมเล่นไปถึงด่านเล่นจน3ดาวแล้ว เดี๋ยวจะ continue เกม เอ้ย new game เลยนะครับ โอเค มาดูกันเลยว่าผมจะชนะหรือเปล่า แต่ว่ามีข้อพิสูจน์ไว้ว่า ผมไม่กรี๊ดแน่ๆ ไม่กรี๊ดแน่ๆนะออกนะ
ไม่กรีดเลยเนาะ
ไม่กรี๊ดเลยเฮ้ย
ไม่กรีดเลยสักนิด
ไม่กรี๊ดเลย
แต่กรีดเยอะใช่ไหม
โอเค มาเริ่มกันเลย เที่ยงคืน เฮ้ย
ดับอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ ออกดูในนั้นนะ อย่าดูในนี้ เดี๋ยวออกไม่รู้เป็นยังไง อาจจะมีเสียงอู้อี้อู้อี้หน่อยนะครับ เพราะตอนนี้สถานการณ์ไม่น่าไว้ใจ โอเค
ว้าว ว้าย
หุบปาก
ชวนกูทำไมวะ
โอเค เริ่มด่านหนึ่งใหม่ <laughs> วันแรกก็ไม่มีอะไรมาก ฮัลโหล
เราเห็นพวกเพจ
โอเค ถ้ามาดูในห้องคิสโคปนะครับ เห็นไหมออกเสียงอื้อแอดที่เขาบอกออกมัน เสียงช็อตไฟฟ้า
แบงเกิลนี่หว่า
แมงเกิลนี่ แมงเกิล และนี่ก็คือเจเรมี่นะครับ เอ้ยไม่ใช่ และนี่ก็คือเด็กที่ทำให้แมงเกิลมีสภาพแบบนี้นะครับ โอ้แมงเกิล ลูกตาก็
น่าสงสารจัง
เดี๋ยวแบตหมด อุ้ยคัพเค้ก โอ้ มันมาอยู่นี้เนี่ยคัพเค้ก แสดงว่าบอลลูนเกิลก็ต้อง ไม่นะ
ไม่ มันมาอยู่ตั้งแต่เปิดเกมแล้วไม่ใช่เหรอ
รู้แล้ว แล้วดูคนบางคนเลย นี่คือห้อง Part and Service นะครับ Part and Service ที่มี ที่เก็บห้องพวกนี้นะครับ
เรดดี้
มีเฟรดดี้ บอนนี่ และชิก้า ชิก้า ชิก้า นี่นะครับ ชิก้า
สวดยอด
ยังอยู่กับ จริงแกเปิดก็ได้นะ เฮ้ยเปิดเยอะๆตั้งไว้เถอะ ตั้งไว้เถอะ ตั้งไว้เถอะ ตั้งไว้ ตั้งไว้ แบบนี้แหละดีแล้ว
โอ้เราเข็ดแขนยังแล้วเนี่ยโอ้ยตกหัวเลยทีนึง
โทษที โทษที
เราเลยตกหัวเอง
อุ้ย
What time is it มีอะไร
ต้องไขลานแล้ว อยากเอาคลิปนี้ไปลงใจจะขาด อุ้ย เสียงอะไร ซึ่งผมที่จริงผมต้องเล่นคืนที่ Five Nights at Freddy ภาคที่1ก่อน แต่ว่ามัน เรียกไงเดียว ขี้เกียจเล่นนะครับ เพราะว่ามันเบื่อแล้ว ขี้เกียจเล่น เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกมาอีกนะ พรุ่งนี้
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอีกก็ได้ มึงมาได้เหรอพรุ่งนี้ไปยะลาไม่ใช่เหรอ
พรุ่งนี้อ้อเขาลืมบอก
พรุ่งนี้ไปยะลา
พรุ่งนี้ เราไม่ได้ไปแล้ว
อ๋อ
ไม่รู้ทำไม
ยกเลิกแผนการทันที
ตื้อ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 แล้วเราก็ต้องมา cast เกมนี้ต่อนะ เยี่ยมได้ cast เกม ความนี่คือความรู้สึกของคนที่ได้ cast เกม
เป็นครั้งแรก ชิมิ
อุ้ย
หายแล้ว
บอนนี่หายแล้ว
วันนี้หายแล้ว
อุ้ย
โอ้โหเดดกีตาร์
ตื้อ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  บ้า วันนี้ผมจะมาร้องเพลงนะครับ โอเคมาฟังเพลงที่ผมจะมาเริ่มได้เลยนะครับ เพลงอะไรดี
เอาที่มาเทเกนจัน
เพลงอะไรดีอ๊อก
ไม่รู้
อุ้ยจะบ้าตายอุ้ยพระเพชรพระเพชรพระเพชร
ใส่ผ้าเพชรหายเหรอ
ไม่ใช่
ใส่หน้ากาก
ได้ยินอะไรไหมอ๊อก เสียงคนเดิน กำลังเดินมาทางนี้ด้วย อุ้ย เอ้ย รู้สึกขี้เกียจเลยแล้วอ๋อมีอะไรบอกนะก่อนนะครับคือถ้าผมจบเกมจบด่านนี้แล้วก็คือปิดเกมเลยเพราะขี้เกียจเล่นด่านวันที่2
หมดเวลาเล่นแล้วซะไม่ว่า
ถูกต้องนะครับ เลยว่าอุ้ยตี 4แล้วเหรอทำไมเร็วจัง อุ้ยชิก้า
ใส่หน้ากาก
อุ้ย เสียงอะไรเนี่ย โอ้ อุ้ย
ใส่หน้ากากสิ
เฮ้ย ว้าย ไปแล้วไปแล้ว
แล้วชิก้าอยู่ตรงนั้นไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไร แต่เราตายเพราะชิก้าบ่อยมากเลยนะ ทอยชิก้าพูดผิด อุ้ยพี่หมีก็หาย อุ้ย
บอลลูน เมื่อกี้เราเห็นบอลลูนนะ
รู้แล้ว อุ้ย แบบว่าน่าตกใจ
ถ้าตากล้องถือสั่นอย่าว่ากันนะครับ เข็ดมือจะตายอยู่แล้วเปลี่ยนมือไม่รู้กี่รอบแล้วครับ
อุ้ย อุ้ย
Where
ว้าว แสดงว่าเฟรดดี้
เฟรดดี้
อ๋อยังอยู่
เราได้ยินเสียงเพลง เอ้ยแล้วมางอนแงนงอนแงนกับแขนทำไม ถ้าเสียงเราพูดอุ้ยอี้อุ้ยอี้กันอย่าว่ากันนะครับ
อุ้ย อะไรเนี่ยอุ้ย
เย่เย่
โอเคเดี๋ยวพาต่อไปเราจะมา ทำกันต่อนะครับ เริ่มคืน2เดี๋ยวจบคลิปนี้ไว้ก่อน